คลิปนี้จะสนับสนุนโดย TNZ Shop ราคาเริ่มต้น คุ้มสุดๆและเพียงราคา 99 บาท ผลตื่นสุ่ม สอนสุ่มหมัด 2-5 อย่างมีโอกาสได้ทั้งหมด หมัดมังกร V2 God Human หมัดอิเล็กโต V2 ขาดำ V2 แล้วก็ หมัดคาราเต้มนุษย์เงือก V2 และราคาที่โหดสุดของ TNZ Shop ก็คือ 390 บาท รหัส God โมจิตื่นคุ้มสุดๆ ผลโมจิตื่น ดาบสุ่ม God Human อิเล็กโต V2 หมัดมังกร V2 ขาดำ V2 หมัดมนุษย์คาราเต้ V2 รหัสเล่นสนุกสนุก คุ้มมากเลย ใครที่อยากซื้อรหัสโหดๆก็สามารถซื้อได้ที่ TNZ Shop ก็ดีกว่า โอเค อยู่เกาะร้อน เอ๊ะ เอ๊ะสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนี่กับช่อง Nucleus Chanel TV นั่นเอง วู้ ซึ่งในครั้งนี้ก็จะพามารีวิวรหัสหลักของ blox fruits ฟุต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 นั่นเอง แล้วซึ่งในครั้งนี้ผมก็จะพามารีวิวรหัสหลักก็พาฟาร์มไปด้วยเลยนะครับ โอเค แล้วพวกเรามารับ quest กันเถอะ อันนี้ผมอยู่เกาะร้อนนะ เลเวลก็เลเวลทั้งหมด เลเวลอะไรนะ1033ใช่1033โอเค แล้วก็อย่างนั้นผมก็จะไปฟาร์มกันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่รับ quest ตรงนี้ ไปฟาร์มที่ไหนนี่ มาผมใช้พาร์ทตื่นนะครับ อันนี้ มีพาร์ทตื่น หรือ skill C ครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นสายผลครับ ก็เลย mastery ไม่ถึง ตอนนี้เพิ่งซื้อหมัดคาราเต้เงือกมา มีกัมพูชาดาบเซเบอร์ ความจริงจะหาดาบมาอยู่แต่หาไม่ได้เลย <laughs> ก็เลยต้องใช้ดาบเซเบอร์ไปก่อน ในฐานะที่ผมเพิ่งซื้อหมัดคาราเต้มนุษย์เงือกมาครับก็เริ่มฟาร์ม mastery ของหมัดคาราเต้มนุษย์เงือกเลย แบบไม่ลีลาอะไร พร้อมกับฟาร์มไปด้วยนะครับ เงี้ยว เงี้ยว ก็ฟาร์มหมัดคาราเต้มนุษย์เงือกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเวลาผ่านไปช้าๆ <laughs> แป๊บเดียว mastery ถึง60แล้ว mastery ขึ้นง่ายมากเลย Mastery ขึ้นรัวๆ โอเค ก็ฟาร์ม mastery ไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ เงี้ยวเฮ้ยได้ skill เสร็จแล้ว เป็นยังไง ผมขออนุญาตเริ่มแปลร่างเป็นพระ skill Z ของหมัดคาราเต้มันเนี่ยมันจะเป็นยังไงไปดูกันฮึบ เอ้ย เป็นหมัดไต่รัวๆขอทำมัดบักหมัดตีไกลก่อนนะครับ ยังไงบักหมัดตีไกลมา นี่ ฟาแบบนี้ง่ายกว่าตั้งเยอะ มาครับ รหัสหลักของผมก็จะมีผลอะไรบ้างก็ตามนี้เลยนะครับ นี่ ดูให้ทันเอาด้วยกัน ไม่จะได้ไม่เสียเวลากับการฟาร์ม เจอใครก็ไม่รู้ ผมไม่ได้เล่นเซิร์ฟวีนะครับก็เล่นเซิร์ฟธรรมดาเหมือนเดิม ไม่มี Robux อะสายฟรี ยึบ รีวิวรหัสหลักใน Blox Fruits ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ ฮึบ นี่แน่นี่แน่ ใช้ผลน้ำแข็งเหรอเหมือนมอนใช้ผลน้ำแข็งนะ ต่อยไม่โดน ฮาคิสังอยากมีฮาคิสังเกตด้วยครับทั้งฮาคิก่อนก็ฮาคิสังเกต จึ๊บนี่ ถ้าท่านผู้ชมจะถามว่าผมใช้เผ่าอะไรก็ใช้เผ่าสกายเปียจะถามว่าเป็น V อะไรใช้เผ่าสกายเปีย V2 นะครับ ใช้เผ่าสกายเปีย V2 ตอนนี้ก็ฟาร์มมันไปเรื่อยๆอ่ะ นี่ เอาแกเจ้าบางอาร์มแล้ว stun ค่ะ เจอหมัดกระเต้แบบนี้ใช้ skill แบบปล่อยแล้วก็กระเด็นไปเลยฮาคิสังเกต นี่ เจ้าหมออาร์มมา stun ค่ะนะ
เหมือนเราตบหน้าตัวเอง
ฟาร์มไปเลย จึ๊บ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 
ทะเลาะกับคนอื่นวันหนึ่งเราสามารถเอาชีวิตเขาได้ แต่ทะเลาะกับคนในครอบครัวเนี่ยถึงเราจะโต้เถียงชนะ แต่เราก็ไม่สบายใจ เราอาจจะทำให้เขารู้สึกแย่ เราก็อาจจะรู้สึกแย่มากกว่าเขาอีก
นี่แน่ นี่
คนในครอบครัวเนี่ยถูกผิดเนี่ยมันต้องวาง
วันนี้ก็ถือเลเวล 1153ด้วยกันนะครับท่านผู้ชม
รักษาความ สำคัญกว่า
ก็ไปกันเลย มีคนไทยด้วยเซิร์ฟนี้
ผมว่าครอบครัวเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญของชีวิต ถ้าเรา เอาเวลาในชีวิตนะครับมาหารกันดูเนี่ย เราจะเห็นว่าชีวิตเราเนี่ยมันมีเรื่องที่ใช้เวลา มากๆอยู่ไม่กี่เรื่อง
โอเค ก็ฟาร์มไป
อันแรกเลยคือเรื่องงานถูกไหมครับ
นี่
อีกภาคหนึ่งก็เป็นเรื่องครอบครัว
ตาราหมัดคาราเต้มนุษย์เงือกตาราต่อยอะครับท่านผู้ชม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องครอบครัวเนี่ยมันเป็นส่วนที่เกี่ยวกับความสุข
ก็
คนมากๆเลย
มันก็จะมีเอฟเฟกต์น้ำอะฟองน้ำออกมาด้วย
คือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ถ้าใครที่มีครอบครัวที่มีแต่ปัญหา มีแต่การทะเลาะเบาะแว้งแล้วเขาจะมีความสุขในชีวิตได้เนี่ย มันถ้าในเชิงทฤษฎีมันอาจจะพูดง่าย แต่ในเชิงปฏิบัติ
นี่
ผมว่ามันทำยาก แต่ทีนี้เวลาเราพูดกันเรื่องครอบครัวเนี่ยครับเรามักจะพูดว่า
นี่ เอ้ยมาสเตอรี่ครบ 100 แล้ว
เอ๊ะครอบครัวที่ดีมันควรเป็นยังไง
แต่ยังไม่ขึ้น skill ใหม่
อันเนี้ยมันคือเหมาะสำหรับย้อนเวลากลับไป ในวันที่สร้างครอบครัวครับ ถ้าเราจะพูดในประเด็นนั้นนะ แต่ในครอบครัวของความเป็นจริงเนี่ยมันผ่านจุดนั้น มายาวนานแล้วครับ ครอบครัวของคนส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นครอบครัวที่
จึ๊บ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 
วันแต่งงานแล้วก็มานั่งคุยกันว่าต้องทำยังไง ครอบครัวคนส่วนใหญ่มันเป็นครอบครัวที่ ผ่านการใช้ชีวิตกันมาตามระยะเวลาที่คนรู้จักกันนะ ส่วนใหญ่เราเพิ่งจะมาตั้งคำถามว่าเอ๊ะครอบครัวเราควรจะอยู่กันยังไง ในวันที่เราอาจจะอยู่กันมา
บังอาจใช้ผมน้ำแข็งตื่น ซัดค่ายนะ
5 ปี 10 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือไม่ก็คบกันไป2 ปีแล้ว
นี่
แต่จริงๆอันนี้มันควรจะเรียนรู้ตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้นในมุมมองของคำถามที่ว่าเอ๊ะเราจะมีครอบครัวจะอยู่กันอย่างไรให้มีความสุขนะครับ
ชึบจึ๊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 บ
มันต้องแยกเป็น2ประเด็นนะครับ ประเด็นที่1ก็คือ
ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม
เป็นประเด็นที่ง่ายแล้วกัน ง่ายนี่ก็คือสำหรับคนที่เพิ่งอยู่ด้วยกัน
นี่ฟาร์มไปแบบนี้
เพิ่งใช้ชีวิตด้วยกัน อันนี้ก็คือจะง่ายหน่อย ถ้าเป็นแก้วก็คือ เป็นใสมาเลย เพิ่งออกจากกล่อง
เอาแล้ว
ยังไม่มีรอย
เดี๋ยว ลืมรับ quest
ถลอก ยังไม่มีรอยแตกร้าวยังไม่มี
เดี๋ยวกลับมานะเพื่อน
การผุพังอะไรเลย แบบนี้มันก็ง่ายครับ แค่รักษาไม่ให้มันเกิดรอย เกิดความแตกร้าวขึ้นมา แต่ครอบครัวส่วนใหญ่จะเป็นคำว่า ผมจะใช้คำว่าเป็นวัฒนธรรม วัฒนธรรมประจำครอบครัว เราจะเห็นได้ว่าปัญหาครอบครัวเนี่ยมันเป็นปัญหาเดียว
ชึบ
แทบจะเป็นปัญหา แรกๆเลยที่เราไม่สามารถที่จะใช้เหตุผล เข้าไปจัดการอะไรได้เลย
นี่
เราจะเห็นบ่อยๆครับ การที่
ทุกคนอาจจะถามว่า
คนคนหนึ่งมีปัญหาครอบครัวแล้วไปปรึกษา
ผมมีหมัดอะไรบ้างนะคะ
อีกคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นผู้รู้หรือเป็นใครก็ตามแต่
ทุกอย่างใน Blox Fruits ผมก็มีทั้งหมัดอิเล็กโต
ผู้รู้หรือคนที่เราไปปรึกษาเขาจะให้เหตุผล
หมัด มังกร V1 ทุกอย่างครับ V1 หมดเลย
แต่เราจะพบว่าเหตุผลมันใช้
แม้แต่จะเป็นหมัดคาราเต้ยังใช้ในปัจจุบันขาดำซันจิ
กับทุกบ้านมันไม่ได้ครับ เพราะเรามีวัฒนธรรมเฉพาะ
หมัดอิเล็กโต
เช่น บ้านนี้อาจจะคนนี้
แล้วก็ หมัดมังกรครับ V1 หมดเลย
ทุกคนต้องเอาใจคนนี้หมดเลย นี่เป็นวัฒนธรรมเฉพาะบ้านนี้คนนี้เป็นศูนย์กลาง
แต่หมัดซุปยังไม่มีนะ ยังไม่มีหมัดซุป
บ้านนี้ลูกเป็นศูนย์กลางบ้านนี้สามีเป็นศูนย์กลาง
หมัดซุปยังไม่มี
บ้านนี้ภรรยาเป็นศูนย์กลาง บ้านนี้คนนี้หาเงิน บ้านนี้คนนี้ใช้เงินอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่
นี่ นี่ นี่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 
มันเป็นเฉพาะตัว ผมว่าคนทุกคนต้องมาประเมิน
นี่
เวลาที่เรามีปัญหาในครอบครัวเราเราต้องประเมินว่าไอ้ครอบครัวเราเนี่ย
ก็ต่อยไปเรื่อยๆครับ
มันมีปัญหาอยู่ระยะไหนแล้วอะ ยังดีอยู่หรือว่าเริ่มมีรอยนิดๆหรือร้าวแล้ว
นี่
หรือว่าแตกไปแล้วพังไปแล้ว ทีนี้สิ่งที่มันทำให้ดีได้ทันทีมันอาจจะไม่มีครับ มันอาจจะต้องค่อยๆแก้ ถ้ามันร้าวแล้วมันอาจจะต้องใช้เวลาค่อยๆแก้
ยาวเลยครับ ยาวเลย
เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่า บางครั้งในบริบทของครอบครัวเนี่ยครับมันทำให้ดีในทันทีไม่ได้
นี่
แต่สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือไม่ทำให้มันแย่ไปกว่าเดิม
จึ๊บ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 
ซึ่งสิ่งที่ทำให้มันแย่ก็คือเรื่องของการสื่อสารการพูดคุยนะครับ
ให้คลิปนี้ครับผมจะใช้หมัดคาราเต้มนุษย์ยากฟาร์มจนกว่าจะเลเวล 1153นะครับ
นั่นคือสำคัญที่สุด ใน ความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์นะครับ มันเต็มไปด้วยปัญหา
เพราะว่าเนี่ยจะเป็นการฟาร์ม
แต่ว่าเราจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารไม่ได้
mastery ไปในตัว ก็
คือถ้ามีปัญหาเรื่องการสื่อสารเรื่องเดียวครับ
นี่แน่
ปัญหาเรื่องอื่นมันจะแก้ไม่ได้ แต่ถ้าปัญหาการสื่อสาร สะพานที่เราใช้เชื่อมกันนะ
นี่
ระหว่างกันและกันนะครับ
ฮึบ
ถ้ามันยังไม่พังอ่ะ
ฮึบนี่
เรายังไปมาหาสู่กันได้ ยังหยิบยืมอะไรด้วยกันได้ แต่ถ้าสะพานมันพังแล้วครับ
นี่ นี่
มันจะมีปัญหาอื่นๆตามมาที่มันแก้ไม่ได้
หมัดคาราเต้มนุษย์ยาก mastery 123
สมมติว่าผมพูดเรื่องระเบียบวินัยแล้วกันระเบียบวินัยของคนในบ้าน
mastery 123
ซึ่งบางคนก็
เลขสวยมากเลย123แต่ตอนนี้กลายเป็น 124แล้ว
เรื่องระเบียบวินัยเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กนะ
มา
ถ้าการสื่อสารมันยังใช้ได้
ซัดเข้าไป
มัน
มา
จะแก้ไขปัญหานี้ได้
เอา
แต่ถ้าเรื่องระเบียบวินัยมาบวกกับเรื่องการสื่อสารนะครับ
นี่นี่
เรื่องระเบียบวินัยมันจะกลายเ
มา นี่นี่
ป็นแก้ไม่ได้
นี่
เพราะฉะนั้นเรื่องแรกที่คุณต้องเช็คอะครับ ในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยคุณยังคุยกันได้อยู่ไหม อันนี้คือปัญหาใหญ่ที่สุด ถ้ายังคุยไม่ได้ก็
นี่
ต้องปรับปรุงครับ ต้องทำเรื่องนี้ให้มันสำเร็จก่อน ไม่งั้นเรื่องนี้มันจะทำให้ปัญหาทุกเรื่อง แก้ไม่ได้นึกออกไหมครับ
นี่
ทุกคนมีเบสที่มันเป็นมาตรฐานของตัวเอง สมมติถ้าคุณเป็นเบอร์ 5
โดนต่อยโดนต่อย
คุณก็จะเลื่อนขึ้นเป็นเบอร์ 6 ได้
<laughs> เดินลุม
และลดลงมาเป็นเบอร์4 ได้
นี่
แต่จะทำให้คนเบอร์ 5กลายเป็นเบอร์ 10นะครับ
นี่นี่ นี่
มันเป็นไปไม่ได้ เรายืดหยุ่นได้ แต่เราเปลี่ยนตนเองจากตัวตนของเราไปเลยนี่มันเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าไอ้การยืดหยุ่นนะครับ บางทีมันก็ทำให้อยู่ด้วยกันได้
หมัดคาราเต้มนุษย์เนี่ย
ถ้าคนนี้ปรับมาบ้างนิดๆหน่อยๆ คนนี้ก็ลด
เอฟเฟกต์ฟองน้ำก็เท่ดีนะ
ความต้องการของตัวเองลงอย่างเงี้ยครับ มันไม่มีคู่ไหนในโลกนะครับที่มัน เหมือนกันทุกเรื่อง
ก็ฟังไปยาวๆเลยครับเอารับ quest ผิด
เพราะถ้าคุณเหมือนกันทุกเรื่องคุณก็คบกันไม่ได้ เพราะมนุษย์มันต้องการสีสันเหมือนกัน
จึ๊บจึ๊บ
มันต้องมีทั้งส่วนที่เหมือนกัน
เงาเงาเงา
เพื่อความน่าสนใจ คุณจะมองว่าคนนี้น่าสนใจ เพราะว่าเขาไม่เหมือนคุณ ไม่ได้เหมือนคุณทุกอย่าง
นี่
แต่บางอย่างที่มันทำให้คุณสบายใจที่อยู่
นี่
เพราะมันมีอะไรที่มันเหมือนกันบ้าง
นี่
เพราะฉะนั้นมนุษย์ไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับ
นี่
แต่ว่าการที่เราเข้าใจการที่เรายังคุยกันได้ มันทำให้เราเหมือนกับว่ายอมรับซึ่งกันและกันนะ
นี่เฮ้ย
เพราะฉะนั้นเราต้องกลับมา
skill ที่สองมันจะเป็นแบบนี้
เปลี่ยนแปลงครับ
เฮ้ย
แต่ว่าทีนี้เวลาคนอยู่ด้วยกันมานานๆนะมันจะเกิดปัญหาตรงที่ว่าเวลาเปลี่ยนบางทีมันไม่ได้เปลี่ยนพร้อมกัน
เดี๋ยวทำ บักหมัดใหญ่กัน
คนหนึ่งอยากจะปรับตัว
โอเค
แต่อีกคนหนึ่งเขาไม่ปรับอย่างเงี้ย
โย
สุดท้ายมุมมองมันก็ต้องมีความเข้าใจครับว่า
skill แบบนี้มันต้อง ควรเปิดมุม
เอ๊ะเวลาที่เราทุบสะพานของการสื่อสารเนี่ย
แบบ มุมเล็งอะ นี่
ไม่ว่าใครจะเป็นคนทุบนะครับ
นี่
มันก็คือสะพานของสองคนนั้นน่ะ เราโมโหเราก็คือเรากำลังทุบ แต่มันไม่ใช่สะพาน ส่วนตัวของเรานะครับ มันคือสะพานที่เราเชื่อม
นี่อุ้ย
ที่จะสื่อสาร
ขนาดระยะนี้ยังโดนอีก
กับเขา เพราะฉะนั้นการดูแลคำพูดนะครับสำคัญ
นี่ ปุ้ม
ผมเคยเขียนในหนังสือว่าเวลาที่เรา
นี่
หวังดีกับใคร หวังดีด้วยใจนะ หวังดีด้วยใจ กับอีกงานหนึ่ง
เฮ้ย
สิ่งที่เราหวังดีด้วยใจเนี่ยมันมีเนื้อหาสาระที่ดี
นี่มัน
มันเป็นเหตุเป็นผล เรามีทั้งจิตใจที่หวังดีด้วย
บุ๊กเบนเพื่อนที่โรงเรียนผม
และเหตุผล
มาทำอะไรกันครับเนี่ย
ที่ดีด้วย แต่ว่าสองอันเนี้ย
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงครับขอเพื่อเป็นการประหยัดเวลาวาร์ปโอเคครับท่านผู้ชม
มันคุยกันนะครับ ผมเคยเขียนว่ามันไปกันได้
เมื่อกี้นอกเรื่องไปนิดนึงนะเพื่อนผมมาเฉย โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวฟาร์ม quest นี้เสร็จก่อน เดี๋ยวค่อย เดี๋ยว <laughs> ต้องรีบฟาร์มแล้วอะ อะไรกันครับเนี่ยโอ้โห คือพาร์ทตื่นคนนั้นเหรอครับมันไม่ใช่ไม่ต้องสงสัยว่ามันเป็นใครนี่เพื่อนผมบุ๊กเป็นเองนะ เพื่อนที่โรงเรียนผมอยู่ดีๆก็จอย Blox Fruits ตามมาเฉย นี่นะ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 นี่แน่ โอเคครับท่านผู้ชมผมขออนุญาตไป เปิดคุยกับบุ๊กเบนเพื่อนสนิทผมก่อนนะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลาวาร์ปครับ โอเคกลับเข้าเรื่องกันต่อนะครับท่านผู้ชมแล้วเพื่อนผมก็มาเป็นที่เรียบร้อยอยู่ดีๆเขา
แล้วมันดับ
จะได้ไม่กินอันนี้เลย
เดี๋ยวแล้ว
น้ำผลไม้
หลังจากที่นอกเรื่องมานานที่อยู่ดีๆเพื่อนผมก็โผล่มาผมก็ไปฟาร์มต่อ แล้วนี่ก็คือไอ้พาตื่นที่ผมพูดถึงครับ <laughs> มันคือใครนี่
ตีรอไหม
เดี๋ยวฟาร์มก่อนได้ไหม
เฮ้ยได้3 เลเวลเลยนะ
3เวลเหรอ ขอทำ quest นี้เสร็จก่อนได้ไหม
ใช่ โอเคโอเคโอเค
กำลัง เองใช่ไหมว่าท่านผู้ชมกำลังดูพวกเราอยู่
ทำไมมันรู้สึกแปลกๆอะ
เอาแน่ชินแล้ว
โอ้โห
นะ นี่ท่านผู้ชมแต่ผมอยากโอ้โห เดี๋ยวแกกล้าดีไงปล่อยผลน้ำแข็งใส่ฉันนั่น
ยูทูบเบอร์เขาจะถ่ายตอนดึกๆกันใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
โอเค คนนี้ก็จะเชื่อฟังครับคนนี้คือ มันใช้พัดตื่น แล้วจากนั้นบุ๊กเบนก็ เดินค้าง บุ๊กเบนเขาเห็นเองค้าง
เขาเห็นเองค้างเพราะว่าเน็ตเขาไม่ดี
เอือ ไม่มันฟาร์มิง
เออ
บุ๊กเบนหายตัวไปไหน
เขาหลุด
เชื่อเขาเลย
โอ้ my god
เพื่อนผมอาจจะหลุดนะครับ โอ้โอ้โอ้ยโดนมันลุมตี แกบังอาจทำฉันได้แสบนัก แกจะต้องโดนสังหาร ฉันจะ ไม่ปานี่กับแก ไม่ แตก แล้วเจอคนใช้ผลหิมะเฮ้ยอย่ามาแย่งฟาร์มผม
รีบ
คุณคือใครบ้างคุณบางอาจมันแย่งฟาร์มผมใครเนี่ย เจอคนแย่งฟาร์ม เอื้อ
แดดีแดดีแดดีแด
เอื้อ โอ้ ตุยเลย
จะเล่นกับใครเนี่ย
ไม่ตายเหรอ
เดี๋ยววันแป๊บเดียวจะนอนทำไมแข่ง
เอ้ย ตุยเลย
ใครมันมาบังอาจมาฆ่า เพื่อนกับเขา โทษฐานคือตาย
โยรู้สายเติม
quest เสร็จยัง
ใกล้เสร็จแล้วอีก2ตัว เดียว
ทำไมไม่แปลงร่างเป็นพลาสติก
เขาทำบั๊กหมัดใหญ่ ตอนเขาใช้ skill มันจะได้โดนไง
นี่เขาก็ทำได้
ว้า โดนสตันแกบังอาจฉันจะไม่ปานีกับแก นี่
เฮ้ยเขาคิดว่าเขาไปเปลี่ยนเป็น อย่างอื่นดีกว่าเปลี่ยนเป็น
เขาใช้หมัดมนุษย์คาราเต้
คาราเต้มนุษย์เงือก
ใช่คาราเต้มนุษย์เนี่ย ไปบุ๊กเบสไปตีบอสรอกันท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็จะไปตีบอสรอนะครับผม
เปลี่ยนเป็นอิเล็กโตครับโอ้ยมีคนมาเปิดเขาช่วยด้วย โอ้ยน้ำแข็งตื่น
ผลอะไรนะผลอะไรนะ
น้ำแข็ง
น้ำแข็งตื่นอ๋อไอ้นั่นนี่แหละที่มันจะมาฆ่าเขาเนี่ย
ตื่นด้วย แล้วก็ตัน อะไรก็ตันเอง
หรือว่าตัน เอาดาบเซเบอร์คู่ใจ
เอาดิเอาดิเอาดิมันจะตายแล้วอ่ะมันจะตายแล้ว แล้วก็ตันอะไรวะ
ว้า นี่แน่นี่
ตักเกิน
แกอ๋อลืมเปิด PVP
โอ้ย
ลืมเปิด PVP โอเค
จะตายแล้วนะ
เปิด PVP แล้ว
ตายแล้ว
เอาเปิดเอา โอเคเจอกันที่ ปูเบสซื้อชิปให้หน่อยนะ
โอเคได้
ตีบอลเหรอ
มันจะมาอีกแล้วมันจะมาอีกแล้ว เอ้ยเอ้ยมันเปิด PVP แล้ว โอ้ยโอ้ย
แล้วแข่งเขาเหมือนกัน มา
แรงแรงมาก แรงมาก
นี่แกจะดาบไซเบอร์ใช่ไหม ใช้มันคอมแบทต่อยทีเดียวตาย
นี่ตาย
ไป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 อย่าไปเสียเวลาอย่าไปเสียอะไรอย่าไปเสียเวลากับคนนู้น ไปไปไปซื้อชิป
คนเลี้ยงหรือเปล่าวะนะ
มัดคาราเต้มันยัง
ตีโคตร
เนี่ยตรงนี้ก็คือทางเข้ารับของจุดตีบอลรอนะครับ โอเคก็เข้าเลย เนี่ยก็จะเจอ
มันจะมาหาเขาอีกแล้ว
คนที่เลเวล1ยังไม่ถึง 1,100 ก็สามารถซื้อชิปได้นะครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วยมันจะฆ่าเขาแล้ว
เอยอมให้คนนั้นฆ่าไปโดยดีแล้วก็ปิด PVP ไหม
ก็เขา
ยอมให้คนนั้นฆ่าไปโดยดีจากนั้นก็ไปปิด
ซื้อชิปไปแล้ว
PVP ไหมอะไรนะ
เขาซื้อชิปแล้วเราเรียกมาเลย
โอเค <laughs> ก็ได้ เข้าเลยเข้าเลยกดโอเค มา เจอคอมไซคอมแบกไปหน่อย
ไป
เฮ้ยอยากได้ดาบของบอสรอ ไม่เอาดาบในโกคูก็ได้อยากได้ดาบบอสรอ
ตัวเอง เขามีเทคนิคลับแล้วเองจะต้องเลเวลเยอะกว่ามันก่อน เองจะต้องโซโล่คนเดียวก็คือ จะต้องจัดการรอคนเดียว
โซโล่
ถึงจะมีโอกาส
จัดการรอคนเดียว
drop 70%
70% เขาน่าจะได้ 30% นะ เว้ย อะไรเนี่ย บอสเราไปแข่งกีฬาโอลิมปิกมาเหรอ บอสเราไปแข่งกีฬาโอลิมปิกมาวิ่งโคตรเร็วเลย
เกิน
วิ่งโคตรเร็วเลยไปแข่งกีฬาโอลิมปิกมาที่ไหนเนี่ย วิ่งโคตรไว มา
แล้วเองจะ
นี่
แล้วจะถ่ายเสร็จตอนไหนอะเอง
ตีบอสรอเสร็จนั่นแหละปิดคลิป จบ โอ้โอ้ย
รอทีโคตรยาก
โอ้ยเนาะนี่ มา โอ้ย โอ้
โอ
อา
้
เจ้าบอสรอ โอ้ย วิ่งโคตรเร็ว
มันที่จริงอ่ะมันโกงกว่านี้เยอะเลยนะ
เหรอ
แต่ คนรู้มา
โอ้โห
โกงกว่านี้เยอะ
ก่อนกวนแค่นี้มันก็แบบจุกเก่งพอแล้วอ่ะ มันจะแบบจุกเก่งขนาดไหนวะ โอ้โห
ถ้ามีคนใช้จริงๆอ่ะคือจูเก่งโอ้ยจะตายแล้วเหรอเองอ่ะ
ใครตาย ไม่ตาย อ้า โดนฟัน
ตาย
นี่
เขาจะให้มันฟันเขาอะ แต่ฟันไม่โดนนะ
มองไม่ออก เฮ้ย
หนีก็ได้นะถ้าไม่ไหว
นี่ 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 นี่นี่แน่นี่แน่
เอาโอกาสนี้ไว้ ก่อนที่จะ
เองพวกที่เหลือเขาจัดการเอง มา เฮ้ย ได้หมวก
ได้หมด
โอเค มาบุกเบนมาปิดคลิปกัน บุกเบนมาปิดคลิปกัน นะ โอเคนะทำ <laughs> โอ๊ย ทำบักดาบใหญ่ ทำบักดาบใหญ่ ทำบักดาบใหญ่
ใช่ใช่ใช่ ทำพักดัดไปก่อน
มาเร็ว มาปิดคลิป โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ได้เวลาพอสมควรแล้วใช่ไหมบุ๊กเบน
ใช่
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็จะได้แจ้งข่าวสารให้ท่านผู้ชมด้วยสำหรับคลิปนี้ ก็ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย บูเบนบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อย
บ๊ายบาย